ในทุกๆปีมักจะมีนักเรียนหายไปจากโรงเรียนโดยไม่มีคำอธิบาย ไม่ใช่เพราะการลาออก ไม่ใช่เพราะการหนีเรียน แต่หายไปพร้อมเสียงบางอย่างจากใต้โรงเรียนครับ ณ โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งตั้งอยู่ในอำเภอเล็กๆของจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นโรงเรียนที่ไม่มีชื่อเสียงอะไรมากนัก แต่กลับเต็มไปด้วยเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าไม่มีใครเรียนจบจากที่นี่ได้เลย ไม่ใช่เพราะสอบตก ไม่ใช่เพราะย้ายออกด้วยครับ แต่เพราะพวกเขาหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อประมาณ สิบ ปีก่อน มีนักเรียนชายคนหนึ่งชื่อว่าต้น เป็นเด็กเรียนดี เรียบร้อย เป็นที่รักของคุณครูครับ วันหนึ่ง เด็กที่ชื่อว่าต้นหายตัวไปหลังจากที่ทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์กับเพื่อนๆหลังเลิกเรียน ไม่มีใครรู้ว่าเขาหายตัวไปไหน ไม่มีใครเห็นเขาเดินออกมาจากโรงเรียน แม้แต่กล้องวงจรปิดก็ไม่สามารถบันทึกภาพของเขาเอาไว้ได้ ครูเวรค้นหาทั่วโรงเรียนครับ ตั้งแต่ห้องน้ำ ห้องเรียนไปจนถึงป่าที่ด้านหลังของโรงเรียน แต่กลับพบเพียงแค่รองเท้านักเรียนหนึ่งคู่ที่วางไว้ที่หน้าห้องพยาบาลนั่นเอง และสิ่งที่มันน่าขนลุกมากกว่านั้นก็คือ ห้องพยาบาลนั้นไม่ได้เปิดใช้งานมาหลายปีแล้วครับ เมื่อเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบกลับไม่พบร่องรอยอะไรเลย ยิ่งทำให้เรื่องราวเริ่มแพร่กระจายไปทั่ว คนในบริเวณโดยรอบได้ยินเรื่องนี้ต่างหวาดผวาครับ ผู้คนเริ่มพูดกันแล้วว่าต้นอาจจะไปเหยียบอะไรบางอย่างเข้าก็ได้ บางอย่างที่ไม่ควรถูกปลุกที่ใต้โรงเรียนแห่งนั้น เวลาผ่านไปไม่นานครับ อีกหนึ่งปีต่อมา เด็กหญิงที่ชื่อว่าฝ้าย เป็นนักเรียนม สี่ ที่ชอบทำรายงานอยู่คนเดียวหลังเลิกเรียนครับ ก็ได้หายตัวไปอีกแล้วครับ สถานการณ์คล้ายๆกับเด็กที่ชื่อว่าต้นเลย สิ่งที่พบมีเพียงไฟในห้องเรียนที่เปิดค้างเอาไว้ โต๊ะเรียนที่ยังวางหนังสือที่เธอยังอ่านอยู่ แต่ไม่มีใครเห็นเธอเดินออกมาจากโรงเรียนเลยครับ มีเพียงแม่บ้านเคยพูดว่า ในคืนวันนั้นเหมือนกับได้ยินเสียงของใครบางคน ลากกระเป๋าในทางเดิน แต่พอเดินไปดูกลับเห็นเพียงเงาของเด็กผู้หญิง แล้วเดินหายไปในห้องพยาบาลเก่า เป็นที่ที่เดียวกัน ในห้องนั้นที่เด็กชื่อต้นวางรองเท้าเอาไว้ครับ แล้วแม่บ้านคนนั้นก็ลาออกทันทีหลังจากที่เกิดเรื่อง ในห้องพยาบาลเก่ากลายเป็นจุดห้ามที่ไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้โดยเด็ดขาด จนกระทั่งโรงเรียนได้ปิดตายลงไปครับ และเอาตู้เหล็กมาขวางเอาไว้ เพราะไม่อยากให้ใครไปเจอในห้องห้องนั้น แต่ก็ยังมีนักเรียนบางคนอยากจะเข้าไปท้าลองท้าพิสูจน์ครับ มีคนแอบเข้าไปพิสูจน์และได้บอกกับคนภายนอกว่า ในห้องนั้นมีกลิ่นยาเก่ารุนแรงมากๆ ทั้งๆที่ไม่มีขวดหรืออุปกรณ์อะไรทั้งสิ้น และที่ผนังห้องนั้นมีรอยขีดเหมือนคนพยายามจะนับวันเอาไว้ โดยใช้ชอล์กสีขาวนะครับ ขีดทั้งหมดอยู่ที่ สามสิบสี่ ขีดครับ หรือเรียกง่ายๆว่า สามสิบสี่ วัน ก่อนที่ฝ้ายจะหายตัวไปนั่นเองครับ นักเรียนหลายรุ่นเริ่มพูดถึงบางสิ่งบางอย่าง ที่อาศัยอยู่ใต้โรงเรียน บางคนบอกว่าเคยได้ยินเสียงคลานอยู่ใต้พื้นห้องน้ำครับ บางคนเคยเห็นเงาดำแวบๆ ระหว่างทางเดินห้องเรียนในตอนเย็น ทุกคืนในวันพุธมักมีเสียงระฆังโรงเรียนดังขึ้นแบบเบาๆ โดยที่ไม่มีใครกดระฆังนั้นเลยครับ ครูเวรก็ยังมีเรื่องเล่าด้วยนะครับว่า เคยได้ยินเสียงคนร้องเพลงกล่อมเด็กเบาๆครับ ลอยมาตามลมแม้ว่าโรงเรียนจะปิดเงียบสนิทไปแล้วนั่นเอง หนึ่งในนักเรียน ที่เคยเข้าไปในห้องพยาบาลนั้น หลังจากที่ได้ออกมาเขาก็ได้ฝันด้วยนะครับว่า บังเอิญว่าตัวเองอยู่ในห้องเรียนที่ดำมืดสนิท มีกล่องไม้เก่าๆวางอยู่ที่กลางห้อง พร้อมเสียงกระซิบในกล่องพูดออกมาว่า ถ้าเธอไม่ออกไป เธอจะอยู่ที่นี่กับพวกเราตลอดไป จากนั้นเด็กนักเรียนคนนี้ก็ตื่นขึ้นมาในห้องพยาบาลเก่า ทั้งดังที่จำได้อยู่เลยนะครับว่าตัวเองนอนอยู่ที่บ้าน ตั้งแต่วันนั้นมานะครับ หลังจากที่เด็กชายที่ได้รอดออกมา เล่าให้กับทุกคนได้ฟัง ทั้งครู ทั้งเด็กที่ยังเรียนอยู่ ทุกคนต่างเริ่มหวาดกลัวและเริ่มมีการย้ายออก ลาออกกันครับ จนไม่มีใครกล้าอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้อีกเลย และในท้ายที่สุด โรงเรียนได้ถูกปิดตาย ทั้งๆที่ยังไม่มีใครจบการศึกษาเลยด้วยซ้ำ แม้ว่าจะเป็นโรงเรียนที่เปิดได้ไม่นาน แต่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นภายใน หนึ่งถึงสอง ปีเท่านั้นเอง แล้วเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ได้จบลงครับ หลังจากที่ได้ปิดโรงเรียนนี้ไป แต่ก็ยังมีคนบางคนครับ ต้องการที่จะเข้าไปท้าพิสูจน์ และเราก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากมายไปมากกว่านั้นอีกแล้วครับ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดหนึ่ง หากคุณชอบฟังคลิปแนวนี้ อย่าฟังก่อนนอน